ส้มตำนะจ๊ะ ต้องเอาทัพพีใหม่เพราะว่าอันทัพพีพวกนี้เปื้อนหมดแล้ว จะมาจกปลาร้าเราไม่ได้ จะให้เบิ่ง ทุกคน ทุกคนเอ้ยเบิ่ง แต่บ่ได้ใส่ด้วยจ้ะใส่แต่น้ำด้วยจ้ะเด้อ ที่ใส่สีแค่โตวะฮะ <laughs> ตาชุยขอบคุณค่ะตาชุยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายเลยจ้ะอัน ไปอ่านแชทเด้อส่งไปให้แล้วไปอ่านแชทเด้อ นี่ตำส้มตำนะคะ คอยว่าคอยจะไปหาตาชุยจักมือได้เนี่ย พี่ลีได้คอยว่าคอยจะไปหาเจ้าจักมือจะได้ คอยอยากไป หาเลาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะโอ้ย ป๊าด ปลาร้าไม่หอมค่ะ น้องแมวน้องแมวจ๋าน้องแมวจ๋ามากินส้มตำ ตามสบายเด้อน้องแมวน้องแมวน่ะ มากินข้าวกับป้าณัฐมา ดู ขนาดตำครกหนึ่งยังเหลืออีกนะเนี่ย มื้อนี้ป้าณัฐมื้อนี้ลูกป้าณัฐว่าสิมาหาป้าณัฐเด้ มันว่ามันสิมาเอาหมูยอป้าณัฐซื้อหมูยอไว้อะ สิมาบ่ ป๊าดตำส้มตำไหม ป้าณัฐไปบ้านนะ ที่ไปงานศพปู่ใช่ไหม เขาตำแจ่วนะทุกคน ตำแจ่วปลาร้าดิบนี่แหละ เขาก็คั่วพริกหอมกระเทียมเหมือนป้าณัฐคั่วนี่แหละแต่เขาใส่ปลาร้าดิบปลาร้าตนเนาะ แต่ตัวใหญ่ๆแบบที่ป้าณัฐให้ดูเมื่อกี้น่ะ <laughs> ว้าวบ่อายเด้อพี่น้องสีกเบิดสองตัว <laughs> สีกปลาร้าเบิดสองตัว โอ้ย เดี๋ยว ขอซิมก่อนทุกคน ขอน้ำตาลหน่อยนึงได้ไหม บางคนก็ตำส้มตำเขาไม่ใส่น้ำตาลนะบ้านแม่โสไม่ใส่น้ำตาลนะ แต่ป้าณัฐชอบใส่ ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็หมดด้วยทุกคนหรือยังไม่ได้เอามาเท ป้าณัฐเพิ่งซื้อมาถุงหนึ่งเนี่ย น่าจะยังไม่เอามาเท มะละกอเหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวลูก เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตำไม่มีอะไรหรอกตำบ้านๆอร่อย ตำเองกินเองอร่อยเองนักเลงพอ